สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ วันนี้มาตามตัวเลขของพระอาจารย์โต้งครับ หลังจากที่ทำน้ำมนต์ เมื่อคืนนี้ครับ จิตสงบนิ่งครับ เรียกว่าทำวันพระ ก็แม่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขที่ออกมาก็ชัดเจนดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคอยแจ้งเตือนจะไม่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในขันน้ำมนต์ครับเป็นตัวชัดเจนมากเลยครับ ก็ติดตามรายการ ได้เลยครับ
งามคนลนคันเลนแท้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
งามบ่
งามจ้ะ
งามงามเอาเบิ่งน้ำมันกล้องเพิ่น
มันนั่นมันขึ้นอยู่ที่ว่าจิตของคนเฮ็ดตรงนี้
แม่น
จิตนิ่งบ่นิ่ง
แสดงว่าจิตนิ่งคักบ่มีฮอดขี้เทียนขี้น้อยน้ำตา
แม่น ไอ้ หยิบออกตัว
บ่หยิบบอกโอ้ยอย่าว่าผมว่าอยู่คือสะอาดโพดแท้แต่แม่
ที่ว่าที่ว่าที่ว่านี่หยิบออกเด้อเพราะว่ามันสิได้เบิ่งง่ายๆ
บ่ อืม แต่ว่าที่จริงมันก็มาลากจากใจนะ
เดี๋ยว
แม่นแม่น
ติ
นะได้ได้ได้ป่ะครับ
มันบ่ว่าสิได้เป๊ะๆๆโลดมันก็พอสิจับได้อยู่แต่ว่ากัน
อื ม
เป็นหยังก็เป็นตัวงามนี่ไว้ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าจิตตอนเฮ็ดน่ะนิ่งส่ำใด
ครับ
นิ่งส่ำใดสมาธิส่ำใดนะ
ครับถามเลย
ครับผม บัดนี้ที่รบกวนถามอาจารย์ที่นี่ความหมายก็
ว่า
ถามเลยดิบาดนี้
เอาพ่อเอา
พอสิปะติดปะต่อให้ได้บ่อาจารย์จังซี้ลักษณะนี้
เอ่อตัวเลขนี่ลูกว่าได้อยู่ว่ามีตัวใดพอแต่ใจลูกจับนี่ลูกบ่อยากเดาประมาณนั้น
โอ้ครับ
คือว่าไว้ว่าที่คือจังงวดเมื่อกี้เนี่ยไว้ว่าเฮ็ดอยู่สามมื้อ เฮ็ดอยู่สามมื้อแล้วลูกมานั่งอีกแหมพ่อ
โอ้
มานั่งก็สิมาจับคู่นั่นที่ว่าตอนแรกกัน มันบ่ได้ตรงดอกแต่มันเป็นตัวโต๊ด
ครับ
มื้อตอนนั้น เพราะว่าที่ว่ามาได้ตรงมาได้ของพอเรามาบอกอีกเทื่อนึงจังซี้นะ
ครับผม
เพราะว่าลูกเฮ็ดจั่งซี้แล้วไว้ว่าลูกบ่รู้ว่าจะจับตัวใดใส่ตัวใดถ้าจะเอาตามความมักนั่นลูกลูกบ่อยากเฮ็ด
อืม
เพราะว่าไว้ว่าเฮ็ดทั้งสามมื้อแล้วตัวเลขก็ก็มันคือกันทุกตัวจั่งซี้เนาะทั้งสามมื้อน่ะ
ครับผมครับ
ลูกก็ไว้ว่าของคืนวันที่ ยี่สิบเก้าลูกก็ต้องนั่งนั่งนี่หมายถึงบ่ได้บ่ได้เฮ็ด น้ำมนต์บ่ได้เฮ็ดไอ้นั่นไอ้หยดเทียนน้ำตาเทียนนะ
ครับ ครับผม
แต่จะนั่งนั่งที่ว่านั่งสมาธินั่นแหละ
นั่งสมาธิเนาะ
เรียกว่านั่งเบิ่งเลข
ครับ
อ่านั่งเบิ่งนั่งเบิ่งเลขนั่งส่องเลขนั่นแหละ
ครับ
ว่าเลขที่ว่าตัวเนี้ยมันจะจับคู่ตัวใดตัวใด
ครับ
นะว่า นี่ล่ะลูกเลยบ่กล้าจับมั่ว
ครับ
ถ้าโยมพ่อโยมแม่ เอฟ ซี เนาะ เอฟซีแอดมินถ้าเห็นตัวเลขจังซี่แล้วมักตัวใดก็จับใส่นี่ลูกก็บ่ว่าจับใส่กันแล้วก็ซื้อก็บ่ว่า
ครับ ครับผม บัดนี้ ว่าสิถามเจาะลึกลงไปอีกที่บัดนี้อาจารย์
ครับครับ
อ่าคันอาจารย์บ่บอกเป็นโตเนี่ยอาจารย์พอสิบอกได้บ่ว่าตัวใดหยดก่อนตัวใดมันมันขึ้นมาก่อนตอนหยดก็ได้อาจารย์ได้มื่นตาบ่ตอนหยด
อืม เมื่อนเมื่อนอยู่
ครับ
ตัวใดเนาะบาดนี้เดี๋ยว
ครับ
คิดกันฮะมาพ่อมามาฮอดเร็วแท้เนาะเนาะพ่ออีพ่อนั่งก่อนพ่อนิมนต์นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ
ตัวใดเนาะลูกก็จำบ่ได้ตัว
บ่
ตัวใดตัวใดได้ก่อนบ่รู้ตัว
เพราะเพราะว่าคันหยดตัวใดก่อนผมก็พอสิอ่าไปแบ่งไว้ว่าอยู่ตัวส่วนใดสิอยู่บนอยู่ล่างสินะสมมุติว่า
ตัวใดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่หากับสองนี่ล่ะพ่อที่ว่าตัวแรก
น่ะบ่ห้ากับสองเนาะ
จำ แม่นจำตัวใดเนาะเดี๋ยว
เอาที่แน่ๆอาจารย์จำได้คือห้ากับสองอ่าบ่เป็นตัวใดก็เป็นตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่มันก็มันก็สิสามารถสิแยกแยะง่ายขึ้นมาได้แล้วเนาะ
แม่น แม่น ครับครับ
อืม
นั่งก่อนเด้อพ่อนั่งก่อน
เมื่อแลงนี่ก็สิเฮ็ดอีกคืนหนึ่งเนาะครับ
ครับ ครับแต่ว่าตัวเลขนี่ลูกเดี๋ยวออก
โอ้ตัวเลขซุมเก่านี่สิเอาออกไว้
แม่นครับออกไว้
เราจะเอาออกก่อน
ครับ
ออกไว้ไว้ว่าเอาไว้ต่างหากเราขึ้นมือยามยามแลงนี่ก็สิก็ได้ตัวเลขก็สิเอามาให้เบิ่งยามเช้าคือเก่าจังซี่ล่ะพ่อ
ครับผมครับครับ
อืม
แล้วก็สิมาเบิ่งใส่กับเอ่อมื้อนี้จังซี่นะว่าตรงกันบ่
อืม ครับผม อืม
ไว้ว่าตัวเลขสามมื้อจะเห็นทั้งสามมื้อเลยตัว
ครับ
พ่อ
เอาจังไดก็มื้ออื่นพู้นแหล้วก็สิได้มากวนใหม่
แม่น
อาจารย์ได้บัดนี้
ตัวอยากให้ลูกจับนี่ลูกลูกบ่อยากจับมั่วจังซี่นะพ่อ
แต่ ครับผม
ถึงจะเป็นตัวเลขจังซี่ลูกก็บ่อยากจับมั่วนะ
ครับ
แต่ว่าก็สิได้เป็นคู่นี่ลูกสินั่งเอาอีกอยู่
โอ้เอาแน่ชัดซะก่อนว่าตัวใดสิอยู่นำกลุ่มใด
แม่น
เนาะ
ถึงจะเป็นเลขห้าตัวมันจับง่ายก็แม่นแต่อยากให้จับแล้วให้มันมันถูกมันเข้าโลดจังซั่นเนาะ
ครับ
ถ้าจับมั่วมันก็สิหลายตัวโพด
ตัวใดสิไปอยู่นำตัวใดจั่งซี้ติ
เนาะ แม่นหรือมักเลขเบิ้ลก็มีตัวเลขเบิ้ลนะ
มันมีห้าสองอันนี้เดี๋ยวนี้
ห้า ห้าสองตัว
อาจารย์มีหาสองตัว
เพราะฉะนั้นเราตัดห้ากับสองออกเลยอาจารย์ว่าห้ากับสองมาก่อนเนี่ย
เออ
ตัดห้ากับสองออกเลยเพราะฉะนั้นห้าก็ยังสิเหลืออันนี้ตามผมวิเคราะห์นี่ห้าก็ยังสิเหลืออ่าอีกตัวหนึ่งคู่กับเก้าคู่กับเจ็ดอ่า
อันนั้นเลขสอง
มันก็เป็นเลขตัวเก่า
เออ
ครับ
หมายมัน
มีหามี
อันอันนี้ก็ตามวิเคราะห์นี่นี่ผม
ว่า
มีหามีสองมีเก้า
กับบ่ได้ฟันธงเนาะ อันนี้ตามวิเคราะห์
มีเจ็ดบ่ครับอาจารย์
คันว่าอาจารย์ว่าบ่ห้ากับสอง
อืม
นะก็แปลว่า
นี่เจ้าอั่นพ่ออิหยังก็ช่องอิหยังก็เนาะเนาะพ่ออิหยังก็ช่องสพโชคบ่
ครับ
เรามาเบิ่งเราเราเขียนไว้ให้อยู่เป็นเรามักตัวนั้นเลยพุ่นนี่
ครับ
นั่นน่ะ
อืม
บ่แม่นลูกเขียนนี่
ครับผม
ครับ
ไอ้โยมพ่อเราจับไว้ให้
บ่แม่นครับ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 
นี่ละบัดนี้ผมก็สิเขียนคือกันบัดนี้ก็ได้
<laughs> เขียนเราเบิ่งมักตัวใด
เอาเมจิกมาบัดนี้
เออ
ตามตามฟังนะ
เอา
ตัว
ตามฟังและตามวิเคราะห์เด้นี่
นี่เอานี่พ่อพ่อ พ่อพ่อนี่
เออครับผมเพราะว่าอาจารย์
อาจารย์แต่ละนี่เนาะครับ
บ่บ่แม่นดิตามถามคำ
การวิเคราะห์
แม่น
เว้าเล่านะ
ครับครับ
การวิเคราะห์ครับ
เพราะว่าคันเราจำหากับสองได้ก็แปลว่าหากับสองนี่ยศมากกว่าหมู่แท้นะครับ
อันนี้เขา
ครับ
อ่าหากับสองก็สิมานำกันคันมาตามสรุปแล้วก็สิมี
ครับ อืม
อ่าเนาะมีหาแม่นบ่ หากับสองนี่มานำกันแท้แต่ว่าสิ
ครับ
เอาเอาน้ำเอาน้ำให้พอเราให้เด้อ
ไปกลับบ่ อืม ที่เหลือบัดนี้ก็สิเหลือเจ็ดห้าเก้าบ่
เจ็ด แม่นครับ
เหลือเจ็ดเหลือห้าเหลือเก้านี่แต่ว่าตัวใดสิซ้ำสิสิซับจังไดกันน่ะ
เหลือเจ็ดเหลือห้าเหลือเก้า ครับ มีเลขอยู่
เจ็ด
ห้าสอง
ห้าเก้า
เจ็ดเก้า
เนี่ยเลข เลขที่เป็นจังซี่เท่านั้นเด้
แค่นั้นครับ
พอมาอันนี้สิมาคู่กัน
ครับ
เฮ้ยจะเป็นจังไดพ่อ
ครับผม
อืม
คันว่าหากับสองมาก่อนก็สิหากับสองก็สิมาซี่แล้วเหลือ
ครับ
อ๋อ
แต่เจ็ดห้าเก้าสิมารวมใส่กันอยู่เท่านี้
อ๋อแปลว่าเลขตัวเก่า
ครับ
ผมผมกับบ่จับคือ
โอ้แต่มันสับ
ครับบ่แน่ท่านได้จับ
ผมกับบ่รู้คือกันแต่ว่าอันนี้ก็ตามสันนิษฐาน เพราะว่าตามที่อาจารย์จำได้ก็หากับสองนี่มาก่อนเด้
แม่น
เนาะแต่ว่าหากับสองคือสิเก้ามาต่อพี่ก็เปลี่ยนไปได้เด้
แม่น ครับ
นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือคือสันนิษฐานตามคำบอกอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่แต่ว่าในนี้มีหาสองตัวนะครับเนาะ
แม่นหาสอง
โอ้ มันก็สิง่ายขึ้นเด้ครับบัดตานี้ เนาะ
ตัดหากับสองออกส่งกัน
ครับ
นะ เนาะอันอันนี้ก็
หรืออาจจะเป็นเก้าห้าเจ็ดจังซี่บ่
ครับผม
เก้าเจ็ดห้า
ซับกันมาที่
ครับ
ข้างบนนี่สอพาโชคเพิ่นจับออกมาเด้อค่ะเด้อ
ครับอืม
ครับอันนี้ก็
สอพาโชคค่ะ
อันนี้ก็บ่แม่นหัวล้านเลื่อนคู่เด้อครับนี่เด้อแต่ว่าเพียงแต่ว่าวิเคราะห์
วิเคราะห์
วิเคราะห์
ซื่อๆบุญ
ซื่อๆวิเคราะห์
วิเคราะห์
พาโชควิเคราะห์ซื่อๆ
วิเคราะห์ ครับ
ถือว่าผิดก็อย่าว่ากันครับ
อันนี้ก็ ข้างล่างนี่บุญพาโชควิเคราะห์ออกมาเด้อค่ะเด้อนี่
อ่า มาถาม เพื่อความแน่ชัดอ่า
บุญพาโชควิเคราะห์
ว่าน่าสิเป็นจังไดเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็บ่
ออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ
บ่ขอวิเคราะห์นอกจากว่าเพิ่นสิเฮ็ดขันน้ำมนต์
จะนั่ง
สอพาโชคเพิ่นวิเคราะห์ออกมาเป็นตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ครบแล้วก็นั่งครบ ซุมื้อซะก่อนเพิ่นค่อยสิบอกว่าตัวใดอยู่กับตัวใด
เอฟซี
แม่น
อ่าอันนี้เฮาก็หัวล้านเลื่อนคู่คืออยากรู้ก่อนสินะก็ความหมายก็เลยเว้ากันไปตาม
ธรรมดาล่ะ
ครับ
ลักษณะครับ
อยากรู้แล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ไปจับซื้อเอง
เออจับจับซื้อเองก็ได้ถ้า
ครับ
ครับ
ผู้ใดมักตัวใด
เพราะว่า
อืม
ครับผม
เพิ่นย่านมันอันก้อนเพิ่น
ครับผม
ครับ
ก้อน
ตอนนี้สองกำลังสิขึ้นมาขี่กับเจ็ดแล้วมันสิเป็นเจ็ดสองบ่นี่ อืม
เราเรียนอัน
อืม อืม ครับ
บุญพาโชค
เอ้า
ครับจำได้อยู่ครับปู่ครับ
ผมว่ามันอันนั้นมันเลขจับกลุ่มกันนะผมว่ามันอยู่ในในหันเด้นั่นเจ็ดสองห้าเด้เลขเลขจับกลุ่มเหรอเด้นี่
แม่นเลขจับกลุ่ม เลขจับ เลขจับกลุ่มเราอยู่นี่
เลขจับกลุ่มไป
นั่นเด้นั่นเด้
อ๋อก็เป็นสองห้าเจ็ดนะ
นั่นเด้ นั่นแล้ว
อ่าสองห้าเจ็ดเก้าห้านั่นไปใส่เก้าก็เป็นเก้าห้า
นี่ล่ะ มันมีปัญหาอยู่นี่แหละครับ แมนนั่น
อ่า
อาจจะเป็นสามตัวก็ได้สองห้าเจ็ดนี่
เพิ่นว่าเฮาปึกบ่เหรอ
นี่ละ
นะ
เพิ่นว่าเฮาปึกเพิ่นจับ
อ๋อ
เออ
มาจับกลุ่มให้
กลุ่มให้บ่เหรอ
จับกลุ่มให้เสยเลยนั่นเห็นบ่
เลยมัน
อ่า
แล้วเอาเบิ่งไปเบิ่งมาแล่นเข้าหากันเลย
อ่า เบิ่งไปเบิ่งมาแล่นเข้าหากันก็คือสองห้าเจ็ดครับพ่อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้าห้าตัวแล้วนี่นั่น
อ่า เป็นห้าเป็นเก้าแล้ว
ห้า
<laughs> เป็นห้าเก้าเหรอครับ
บัดนี้ อ่าห้าเก้า
อันนั้นเป็นสามตัวเหรอเด้นั่น
เออสามตัว
อันนี้ห้าเก้าออกมาแยกก็
แม่น
นั่น
อ๋อ
นั่นนั่นเริ่มชัดแล้วเด้บาทแต่นี่
นั่น
มันนั่นมันก็แปลกตัวร้อยมาหากันเอง
ครับแม่นนั่น
ครับ
มันเป็นจังซั่นเด้เลขอะ เบิ่งเบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ
จับกลุ่มกันเพิ่นเพิ่นก็สิให้อยู่ในนี่ล่ะเว้าแล้วก็ได้
เพิ่นสิให้เราเด้นี่เพิ่นสิให้เราเด้นี่เลขอะ
อืมอ่ะก็วิเคราะห์เบิ่งแต่แล้วล่ะ
อันนี้วิเคราะห์ตามไผตามมันเด้อครับอันนี้
อืมแม่น
พระอาจารย์เพิ่นท่านได้ให้หยังดอกครับเด้อ แต่ก็สามมือหมดแล้วครับมืออื่นก็มืออีกครับ
แม่นคือว่า
มือแรงนี่
หมายว่ามื้อนี้ได้ตัวนี้
ครับ
แล้วมื้อแลงนี่ถ้ามันได้ห้าตัวคือเก่าหรือได้ห้าตัวคือเก่าแล้วได้เป็นตัวเก่าเนี่ย โอ้แปลว่าแปด
ค่อนข้างสิมั่นใจแล้ว
แม่นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณนั้น
ครับ
ถ้ามื้อที่สามมาห้าตัวคือเก่าแล้วก็ตัวเก่าคือเก่านี่หยมโลดประมาณนั้น
อืม
ครับ
อืมครับ
เพราะว่ามันเป็นไปได้ยากต่อหนึ่งในร้อยแต่พอที่ว่า
โอเค
ครับผม
จะจะเฮ็ดแล้วมันจะตรงกันทุกมื้อ
เป็นตัวอันเดียวกันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ
แม่น แม่นโดยที่ว่าบ่มีตัวอื่นเนี่ยเป็นไปได้ยาก
อ่า เอฟ ซี ว่าเลขบัญชีผิดนะครับเป็นผิดตัวใด
ไอ้ครับลูกลูก
อืม นั่น
ลูกลูกเขียนเขียนไว้แล้ว
บ่
ครับมันขาดขาด
โอ
จังว่าเอาโอนจังไดมันโอนบ่เข้าดิเอฟซี
้ยเขาโอนบ่เข้าครับ
ว่า
ไอ้พ่อแก้ตัวนั้นตัวนั้นน่ะ
ครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับแก้
เดี๋ยวสิถ่ายให้
มือพากัน
แก้แก้โอ้ย
ใหม่เด้อมื้อนี้ก็ได้
เพราะมือมือนั้นมันผิดอีหลีที่พากันถ่ายใส่ใส่
อ่า ครับ
โอ้ย
บ่ครบ
อ่าเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเลขบัญชีผิดว่าซั่น
สมพ่อ เอฟซีว่าแม่เอามันโอนบ่เข้าว่าซั่น
อ่าโอ้ลูกก็ขอโทษหลายๆ
โอ้ยเสียดายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเขาไหมครับกันซั่นเนาะ
อืมอ่ะอ่ะซั่น
ครับ
จังไดก็รบกวนอาจารย์เท่านี้ล่ะครับ
ครับครับมือ
ครับผม
อ่าอ่า
มืออื่นมืออื่นนี่มาเบิ่งอีกมืออื่น
ครับผม
ครับ
อื่น
ครับ สรุปแล้วเลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์โต้งนะครับ ก็จะ ได้ดังนี้ครับ มีห้าอยู่สองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วมีสองอยู่หนึ่งตัวแล้วมีเจ็ดอยู่หนึ่งตัวแล้วมีเก้าอยู่หนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเลขสองกับห้ากับเจ็ดวิ่งเข้าหากันนะครับดูในขันน้ำมนต์นะครับมงคลโชคก็จับใส่กันเลยนะครับแล้วก็เอาห้าเก้ามาใส่กันนะครับอันนี้คือความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับท่านผู้ชมครับท่านคิดเห็นประการใดท่านจะจับยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านละครับอันนี้เป็นแนวทางให้ท่านเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดนะครับที่จะอยากจะร่วมทำบุญนะครับ สร้างวัดวารามแห่งนี้นะครับก็เลขบัญชีก็ตามที่ได้ขึ้นหน้ากระดานนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวเลขบัญชีก่อนนั้นไม่ครบนะครับ ก็มีคนทักท้วงมาว่าเอาโอนเงินไม่เข้าบัญชีครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสคลิปเด็ดๆใหม่ๆของทางช่องมงคลโชคแปดเก้านะครับ สำหรับตัวเลขในขันน้ำมนต์วันต่อไปนะครับอันนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนที่ยี่สิบหกจะมีคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคืนวันที่ยี่สิบแปดอีกครับเอาให้ แน่นๆชัดๆนะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ